วันศุกร์โอ้ยอือหือ เออ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ อาจารย์จะบอกว่าตั้งใจฟังจ้ะ คนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ขอเตือนในเรื่องที่จะต้องเตือนก่อน เพราะว่าไพ่ขึ้นมาไม่พูดไม่ได้เรารักกันเราต้องเตือนกัน คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ อาจารย์จะบอกว่าในช่วงนี้ อย่าให้ระวังของมีคม อย่าเอาตัวเองไปใกล้อะไรที่มันเป็นของมีคม อาจจะเลือดตกยางออกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นระวังตัวเองดีๆนะ ระวังมีดบาด ระวังแบบ เดินไปสะดุดอะไรนิดนึงเป็นของมีคมนะคะ แล้วคนที่เกิดวันศุกร์นะ ในช่วงนี้มีโชคมีลาภแน่นอน พูดเลยว่ามีโชคมีลาภแน่นอนนะคะ แล้วคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ในยามที่ทุกข์ใจชอบมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะคะ เป็นคนที่แบบว่าดวงอุปถัมภ์คนอุปถัมภ์แล้วคนที่เกิดวันศุกร์อาจารย์ก็บอกเหมือนกันว่าสัตว์คู่บุญสัตว์สี่เท้าให้โชคให้ลาภนะคะ สัตว์สี่เท้าให้โชคให้ลาภหรือว่าคนที่เด็กกว่าจะนำพาสิ่งเจริญมาให้เราคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะนำพาสิ่งที่เจริญมาให้เรา แล้วคนที่คนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีพลังมากๆ มีพลังในตัวเองมากๆ อาจารย์จะบอกนะ จะลงมือทำอะไรในช่วงนี้ให้ทำเพราะว่าประสบความสำเร็จนะคะ ค่อนข้างที่จะมีไฟ ค่อนข้างที่จะแบบถ้ายิ่งสวดมนต์นะ คนวันศุกร์แม่งโคตรแรงเลยนะ คนวันศุกร์นะ ถ้าสวดมนต์ได้นะ แผ่เมตตาให้ตัวเองเยอะให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ เป็นคนที่ คนวันศุกร์เป็นคนที่แบบว่า ส่งบุญถึงแบบพวกเจ้ากรรมนายเวรได้แบบได้โดยตรงอะถ้าสวดมนต์ได้นะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มสวดให้เริ่มสวดได้แล้ว บทสวดมนต์อาจารย์ปักไว้ให้หมดแล้ว อาจารย์ลงไว้ทุกช่องทางแล้วนะคะ เอาไปสวด แล้วคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีจิตใจเมตตามาก เห็นไหมเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา เป็นคนที่รักสัตว์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนแบบ เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆนะคะ และอาจารย์จะบอกว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะ มีโชคมีลาภมาจากเทพที่เป็นผู้หญิง จ้ะ คนที่เกิดวันศุกร์มีโชคมีลาภจากเทพที่เป็นผู้หญิง และช่วงนี้ทำอะไรผลิดอกออกผลด้วย ช่วงนี้มีโชคมีลาภไม่พอทำอะไรแล้วผลิดอกออกผลด้วยนะคะ แล้วก็เทพที่เป็นผู้หญิงให้โชคให้ลาภจ้ะ เพราะฉะนั้นคืนนี้สวดเข้าไปนะคะ สวดอ้อนวอนเข้าไปนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิง เออสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มา